สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัฐาวรศรีเหลืองชื่อเล่นชื่อเอก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรายุทธถุงยันแก้วชื่อเล่นชื่อฟิวครับ วันนี้ก็ได้มาซ้อมเป็นวันที่สองแล้วครับ ผมจะมาซ้อมแบบ ไม่ <laughs> ยังไง วันนี้ก็จะมาฝึกบิน แบบเครื่องบินไม่ลงพื้นนะครับ จะเอามือรับเอาครับ
เป็นวันที่
เป็นวันที่สองนะครับ
เริ่มได้ครับ
เอาเลยครู
โอเคพร้อม
เริ่มได้ครับ ไม่ได้เลย
มึงไปรอดดูได้
เสียงเสียง
จัดการไหม ผมยังผมยังผมยัง รับรับรับอย่า
ยังได้ครับ
ยิงยิงยิงอย่า
ปลอดภัยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอ๊ะต้องใส่ครับ แม่ครูมันเบี้ยวตรงนี้ โอเคครับตรง ไปต่อครับ
โอ้
อันนี้มันติดไหม อ่ะโอเคครับ มาได้ครับจัดการครับ
รับรับเตรียม พร้อม ว้าว ฟาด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 
แม่นครับ
สวยครับ
ใส่ขวด
ไปต่อครับ
ไปต่อได้ครับ
การครับ ตกพื้นแล้ว
<laughs> ดีดีดีเฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่นะแบบแบบคิดว่าคลิปคลิปนี้น่าจะได้
ถ้าเกิดไม่เลี้ยวอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
ได้เลยลงได้ปุ๊บ ถ้าเกิดลงปุ๊บติดปุ๊บ
ไป
ไปรอดี
อ้วนไปอ้วน อ่า
ไอ้แกลงอย่างสวยยังลงลง
ไม่พัดตัดนิ้ว
มันเป็นยังดอกมันเจ็บดอก
เฮ้ยตกใจเบิด
ไปได้ครับ
แม่งตำตึกเลย อย่างสวยเลย เอาอีกใช่ไหมครับ ดับเลย อู้อย่างสวยเลยกู
โอ้มึงบ่ต้องบอกกูว่าหยังดอก มึงกลับบ้านกันหมดแล้วยายยังไม่ไปเลย
ครับ
วันนี้ก็ได้มาฝึกวันที่สองจบแล้วนะครับ โอกาสหน้าก็ได้ <laughs> เชิญรับชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ